ผมมื้อนี้ผมทิดนุ้ยอีสานอินดี้นะครับมื้อนี้ มาอยู่ที่ขอบสร้างนะครับอยู่อุดรครับอยู่บ้านหนองสวรรค์นะครับ ตำบลเชียงพินหน่อยเนาะอยู่นี่เนาะ ไอเชษนะครับมือหว่านแหในพานป่าครับเดี๋ยวเพิ่นสิโซโล่แหเบิ้งครับมื้อนี้ครับ
มาบ่อน
วันลองฟันซาวห่ม เอาเลยครับ นี่ครับ พรานป่าของเขานะครับ จอบ ถ่ายอย่างน้อยกันครับเดี๋ยวเขาก็จะได้ลงไปงมนะครับ
ไพ่บ่ขึ้นเท่ากับนี่ไพ่ยังไว้ในตีน แหหน่อยแหดีลงไป เซวิวแหใหญ่มาเนี่ย นี่ วัวกินกันบอก
นี่ครับเราสิลง ห้าวแล้วครับบ่ได้งมหวนนี้ บ่เห็นไผ่ป่า
โอ้เพียบเลยครับ
<laughs>
มีแต่เหือะ
ได้ปลาหลายพดครับงวดนี้
พี่น้อง
โอ้ ว่านลงไปบางหันมีแต่ปลาครับ ปลาใบไม้ นี่ ปลาใบไม้หลายโพด
ได้ตัวนึงแล้วล่ะได้ตัวนึงแล้วมีห้องทองแล้วครับ ห้องทอง
เดี๋ยวรอจอบมันบ่อนกันครับเพราะว่า สางมันลึกนะครับประมาณ2 เมตรกว่า เดี๋ยวถ่ายจากน้อยก่อนครับ เอาเลยครับ โอ้ สานี่มีปลานิลครับเพิ่นว่า มา ลองมึงดู สิหมานบ่ สร้างนี่
สีน้ำบ่เป็นตามีปลา
<laughs>
มักลูกทุ่งพวกกูพ่อศาสตร์อยู่เด้นี่
เออ ดีแล้วล่ะ
แล้วเวียกไว้มื้อนี่
ได้แล้ว แล้วที่เอาถุงมาจากน้ำ
สิไปใส่อีกบ่
บ่
เฮ็ดหยัง อย่างนี้เนาะ
เก็บที่นี่ไปใส่ดอก
ฮอดบ้านแล้วเด้ บ่ได้ย่างเมือเด้
เว้าไปย่างเมือบ้านวันนี้แม่
ย่างเลยเนาะ
ปลานิลน้อยมีอยู่ ปลานิลน้อย ปลาจีเดือดมีอยู่
โอ้ ได้นะ โอ้โห
นี่ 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 เห็นไหมนี่ นั่นนี่มา
โชว์พี่น้องทั้งบ้านเนาะครับ สุดยอดครับ
ขี้เดือดขาว
ได้บ่
ได้อยู่ ได้ก้อยแล้ว
โอ้ย ก้อยปลาขาว ปลาสลิดขาว บ่แม่นปลา
สลิดขาว
ปลาขี้เดือดขาว ปลาขี้เดือดขาว
ก้อยดิบมันบ่
ก้อยดิบเหรอครับ หลายคน
ว่านี่ก็ได้อีก ฝึกว่าได้เฮาก็เอาปลานี่
โอ้ ได้แล้วครับ
วิ่งสแหมตัวน้อยปล่อยก่อน แต่ก้อยมันก็พอ เอ้า อีหลาน้อยไปนั่นน่ะ
ลงน้ำขึ้นบ่ได้
โอ้ ฮ้อนซะแล้วเพิ่นน่ะ
นี่ครับ
นี่เหรอ
มันออกตาแหแล้วจังได๋ก็บ่รอด จำเป็นสิเหลือเกินครับ
โอ้ สุดยอดครับ ได้ปลากระเดิดนะครับ บ้านทั้งนี้เอิ้นหยัง ปลาขี้เดิดบ่
อันนี้
ขี้เดือดขาว
ปลาสลิด สลิดขาว ขี้เดือดขาว
โอ้โห
มันคือบ่ขาวเหรอ
โอ้ นี่ครับ นี่ปลาดุก ปลาดุกอุยหรือปลาดุกรัสเซียหยังก็
บิ๊กอุยครับ
บิ๊กอุยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลาดุกบิ๊กอุย
นี่เลยครับ
โอ้
ครับ คุณปู่ครับ คุณปู่
นี่ครับ พรานเชษฐ์ครับ
<laughs>
พรานเชษฐ์นะครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
ประมาณ 2 โล
โอ้ นะครับ
แล้วมีหนวด หนวดแล้วงอกเลยครับ
เดี๋ยว นี่ครับพรานเชษฐ์เพิ่นโซโล่มาได้นะครับ มึง
บัวลงให้
ศอกผม โอ
ครับ
้
ประมาณ2 โล
สุดยอดครับสุดยอด
ร้านบ้านเนาะ
พรานเชษฐ์นะครับเพิ่นกำลังที่ปลดปลากระเดิดปลายังปลาสลิด โอ้ปลาสลิด โอ้ นี่ปลาสลิด
เมื่อวานนี่เพิ่นพาผมกินหนึ่งงัวเกือบเบิดครึ่งตัวบุญ
นี่ครับ
กินแต่ก้อย บัดสิกลับให้ผมย่างกลับเนี่ย
นี่ครับพรานเชษฐ์นะครับเพิ่นโซโล่
เฮ็ดให้ย่อยพร้อม ย่อยอาหารพร้อมเด้
บ่มาส่งผมเซ้ย
ได้ปลาสลิดครับงวดนี้
เบิดประโยชน์แล้วมั้ง
ปลาดุกอุย
ย่างเมื่อแล้วผม
สุดยอดครับ
วันนี้เราจะทำ
อันนี้
ประมาณ3 เมนู
อันนี้คือ
หวานปลากำลังจะทำอาหารมาทำอาหารสู่กินเนี่ยได้ปลาแล้ว
สิพอแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็คงจะพอแล้วล่ะครับ
อยู่บ้านนี่แหละพี่น้อยอยู่ไหน
พอแล้ว
มันหิวแล้วเด้
โอ้
ได้เวลา
เวลา
ออกตัวมาตอนไหนล่ะ
เข้าครัวแล้ว
เที่ยงแล้วครับ
ครับผม
พรานเชษฐ์เพิ่นสิเฮ็ดหยังให้ผมกินพุ่นนะครับมื้อนี้ครับ
โอเคจ้ะ
เมนูมื้อนี้ก็ว่าสิผัดฉ่าปลาดุก
ว้าผัดฉ่าปลาดุก
มีผมมีอันพิเชษ
ก้อยผงปลาสลิด
แล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง3 คนอยู่กัน3 คน
ก้อยขมปลาสลิด
ก้อยผงก้อยผง
ก้อยผง
ใช่พี่พิเชษ
ครับผม
อู
เราแกเป็นห้วานปลาอยู่
เป็น
ก้อยแล้วก็ใส่
เดี๋ยวนี้นะ
เมนูสุดยอดสุดยอดครับ
หมดแดงให้มันเป็นผงอ้วนๆนะครับ
ใส่หมดแดงพร้อมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว
หน้านี่ ต้อง
หน้านี่หน้าหมดแดงเนาะ
หมดแดง ครับผม
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งวิธีการก้อยผงนะครับปลากระเดิดปลาสลิดนะครับแล้วก็ผัดฉาบ ปลาดุกอุย
ผัดฉ่าปลาดุกบิ๊กอุย
ปลาดุกบิ๊กอุย
ครับ
สุดยอดครับวันนี้ครับ
แต่ผมสุรส
อันนี้ครับปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ เพิ่น หว่านได้ก้อนหน้าที่ผมมาประมาณ2 นาทีนี่แหละครับ ตอนนี้ครับ พ่อใหญ่วิวนะครับ <laughs> เริ่มดังไฟแล้วครับ นี่ครับพานป่าเพิ่นก็ไปหา เครื่องปรุงครับ ขึ้นจากว่านแหบงหันครับ
กินดิบๆเด้มื้อนี้ เขากอกไงเฮ็ดให้มันสุกๆซื่อๆได้นี่
สุก <laughs> นี่ครับทีมงานทิดนุ้ยอีสานอินดี้นะครับ
ปกติแล้วกินดิบๆแต่มื้อนี้เฮ็ดให้สุกเนี่ย
โอ้ อันนี้ ทีมงานอีสานอินดี้ครับพ่อใหญ่วิวครับเพิ่นดังไฟไว้ถ่ายแล้วครับ นี่ครับหลังจากที่ หว่านแหเรียบร้อยแล้วนะครับเอาแหมาตากนะครับ ตากให้มันแห้งนะครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินกันครับ